เฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบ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  จานจานอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จานถึงข้อจาน
ครูโกะไม่ยอมรับสอนห้องกิฟต์เนี่ยผมไม่รู้ว่าแกมีปัญหาอะไรกับครูแป้งหรือเปล่านะครับอารมณ์ว่าแบบผู้หญิงสองคนทำงานด้วยกันแล้วก็หมั่นไส้กันเองพอละพอละ
จานโทษครับจาน ผมสายครับจาน
ใครมาเล่นสเก็ตเนี่ย
ครับคล้ายครับคลาน่าจะเป็นหกทับเจ็ดแล้วครับ
ห้องบ๊วยนี่หว่า
วันนี้ทุกคน วันนี้ มาสายเยอะนะติดนะ ดูได้ฟังเพลงใหม่อ่ะ วันนี้เรานักเรียนในแก๊งมาสาย
เอาล่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่า มีอุกกาบาตยักษ์ ตกลงมาที่โลก แล้วก็ทำให้เมืองในแต่ละประเทศล่มจมไปเลย รวมถึงมีการปล้นฆ่า รวมถึงมีซอมบี้มาใกล้กัดคนด้วย
ครูสมมุติได้โหดมากเลยครับ
เกินไป อะแต่ว่าโชคดีมีคนสามคนที่มาสร้างป้อมไว้
เขาไม่ได้สร้างที่เดียวกันเหรอคะครูทำไมวุ่นวายขนาดเนี้ยยังไม่ช่วยกันอีก
อืมนั่นสินะ เขาน่าจะช่วยกันอย่างที่ส้มๆบอกเนอะ
อุ้ย ครูรู้จักชื่อหนูด้วยอะ
แต่ว่า เขาสร้างกันคนละที่จ้ะ หวาน ในฐานะที่หนูเป็นคนที่ตีป้อมเก่งมากถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูจะเลือกไปอยู่ป้อมไหนคะ
ก็คงต้องเป็น ป้อมที่ปลอดภัยที่สุดอะค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าที่ครูเขียนกำกับไว้ข้างบนนี่มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือนิสัยของหัวหน้าป้อมแต่ละป้อมจ้ะ
งั้นหนูเลือกป้อมซ้ายแล้วกันค่ะ
โอเค ออกมาวาดสัญลักษณ์ของตัวเองข้างบนเลยจ้ะ
แต่หนูวาดรูปไม่เก่งนะคะเดี๋ยวจะทำรูปครูเสียหรือเปล่า
ไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นรูปที่เราจะวาดด้วยกัน สวยหรือว่าเละก็เอาเลยจ้ะ
โอเคค่ะ
เต็มคาราเบล
แซมโต้ง
ครับ
เลือกป้อมไหนคะ
ผมป้อมขวาแล้วครับจาน
เอาเลย
ครูจะให้ผมออกไปวาดเหรอ
เออมึงไปเถอะนะเร็ว
แกแจ้
อะไรวะ รู้จักชื่อเราด้วย ทำได้ไงวะ
นั่นดิ
วันวลี หวาน เกรดเฉลี่ย หนึ่งจุดห้าสอง ชอบเล่นเกมในห้องไม่สนใจเรียน สนธยา ส้มๆ เกรดเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ด นิสัยร่าเริงแต่พูดไม่หยุด เอามาเลย ส้มๆ
เราต้องยืมเอ้ย ขอได้ลบลบ
ว้าว